ครับสวัสดีนะครับวันนี้หนุ่มร้อยเอ็ดอยู่หาดนาจอมเทียนนะครับ มาพบพี่พบน้องกันนะครับมาเบิ่งบรรยากาศชายหาดให้เบิ่งกันนะครับ เอาอย่าลืมนะครับเข้ามา ช่อง YouTube หนุ่มร้อยเอ็ดแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์ในหนุ่มร้อยเอ็ดเด้อนะครับ มาเบิ่งกันว่าหาดจอมเทียนหลังจากแผ่นดินไหวแล้วสิเป็นจังใดนะครับตึกรามบ้านช่องทางหาดจอมเทียน จะดีแค่ไหนเนาะเบิ่งบรรยากาศนำกันกับหนุ่มร้อยเอ็ดนะครับ อันนี้ก็คือป้ายหาดนาจอมเทียนนะครับป้ายหาดนาจอมเทียน เป็นบรรยากาศชายหาดของกรมเจ้าท่านะครับกระทรวงคมนาคมนะครับของ โครงการส่งเสริมป้องกันการกัดเซาะ ชายหาดจอมเทียนอำเภอบางละมุงจังหวัดชลบุรีนะครับ ระยะที่หนึ่ง หนึ่งแห่งนะครับก็สร้างเสร็จเมื่อเดือนกันยายนพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับก็เปิดให้พี่น้องได้ใส่กันนะครับมาเบิ่งบรรยากาศนำกันนะครับว่าทางหาดจอมเทียนมีแบบความงามแบบใดแน่นะครับเอามาเบิ่งกันนะครับ อันนี้ก็เป็นบริเวณนะครับ อ่าวไทยนะครับช่วงหาดจอมเทียน ลมก็แรงจักหน่อยหลังจากฝนตกลิ่นลิ่นจักหน่อยนะครับหนุ่มเหลียดก็เลยออกมาทำคอนเทนต์นะครับลง YouTube ให้พี่น้องได้เบิ่งกันนะครับเอาทางในก็สิเป็นเรือมา จอดซ่อมนะครับเห็นไฟแผลบๆๆๆนะครับน่าจะ ทำการซ่อมเรือนะครับ อ่านะครับอ่าบรรยากาศเอาเบิ่งบริเวณรอบๆนำกันกับหนุ่มร้อยเอ็ดนะครับ อันนี้ก็สิเป็นทางหาดจอมเทียนมาตั้งแต่พัทยาใต้ นะครับ พัทยาใต้ทางมันที่มีเขามีทะเลอ่าวไทยนี่ละนะครับ เอาคนก็บ่หลายปานใดนะครับหลังจาก แผ่นดินไหวมานะครับคนกันหน่อยนะครับถาม นักท่องเที่ยวถามรถท่องเที่ยวเพิ่นก็บอกว่า นะครับการ มาเที่ยวช่วงนี้ก็คนกันหน่อยนะครับคนมาเที่ยวหน่อยลง เพราะว่าช่วง แผ่นดินไหวมานะครับคนก็น้อยลงนะครับตึกรามบ้านซองก็ได้รับผลกระทบพอสมควรนะครับตึกใหญ่ คนก็สิบ่ค่อยขึ้นปานใดนะครับได้ยินข่าวว่าคนก็น้อยลงนะครับ ทำให้หาดจอมเทียนและก็แหล่งท่องเที่ยวติดชายทะเลนะครับก็ อ่อนไหวไปตามๆกันนะครับ อันนี้แหละครับก็สิมีคนหน่อยนะครับอันนี้ช่วง สายๆจักหน่อยนะครับบรรยากาศสายๆจักหน่อยหลังจากฝนตกลงลิ่นๆนะครับหนุ่มเล็กก็ว่ามาบรรยากาศให้เบิ่งกันนะครับ เบิ่งรอบทิศทางนะครับ อันนี้ละบรรยากาศนะครับเบิ่งไปนะครับหนุ่มร้อยเอ็ดนะครับอ่า ครับนี่เป็นบรรยากาศนะครับ อ่าบรรยากาศของแหล่งท่องเที่ยวหาดจอมเทียนทางพี่ก็เป็นทางทะเลนะครับ ทางทะเลอ่าวไทยนะครับก็สิมีเรือมาจอดซ่อมนะครับมาจอดซ่อมนะครับ อ่านะครับมาซ่อมแซมมันรู้สึกมันจะเก่านะครับเอียงจอด พื้นทรายหาดนะครับอ่าเพียจอดซ่อมกันนะครับ อันนี้ก็ทางนี้ก็สิไปทาง ทาง จังหวัด ตราดนะครับทางจังหวัดตราดนะครับทางหลุมลงไปนะครับอันนี้เกาะทางนี้เห็นภูเขาน่าจะเป็นทางสัตหีบนะครับ แถวสัตหีบนะครับท่าเรือสัตหีบหรือ นะครับ สนามบินสัตหีบนะครับอยู่ฝั่งนี้นะครับอันนี้หนุ่มเลดให้เบิ่งรอบๆกันนะครับผู้ใดบ่ได้มาก็เบิ่งตามหนุ่มเลดก็ได้นะครับหาดจอมเทียน ยัง YouTube แล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์หนุ่มเรดเด้อนะครับมาเบิ่งกันนะครับตึกรามบ้านช่องก็จังที่เห็นนะครับ ครับนี่แหละครับบรรยากาศนะครับทางพุ่นก็สิเป็นทาง สัตหีบนะครับมาทางนี้ก็ถ้าฟังนะครับ หน้าจอมเทียนหน้าจอมเทียนเขตระยะที่หนึ่งนะครับอันนี้เป็น เห็ดกันตะลิงนะครับกันตะลิง นะครับกัดเสาะนะครับอยู่ทางหาดหน้าจอมเทียน นะครับอันนี้ก็สิเป็นตึกรามบ้านช่องกันนะครับ หลังจาก นั่นก็สิบ่ปานใดนะครับคนก็เที่ยวหน่อยลงนะครับ นะครับนุ่มเลดให้เบิ่งกันจักหน่อยนะครับเอาขอโทษขออภัยนะครับเอาปรับกล้องนิดนึงนะครับ หน้าหาดหน้าจอมเทียน พี่น้องก็กำลังสิเริ่มทยอยมาช่วงเย็นน่าจะมีคนพักแน่นะครับก็คนจงมาเล่นแน่จักนิดจักหน่อยนะครับ อันนี้ตึกหลังนี้ก็ซ่อมบ้านแล้วนะสร้างบ้านแล้วนะครับ ก็สิมีตึกหลังใหญ่นะครับ ล่อเย็นนะครับ นะครับนะครับตึกหลังใหญ่นะครับ หน้ารถตู้นุ่มเลสจอดนะครับ ก็สิเป็นนี่แหละครับตึกนะครับเดี๋ยวนุ่มเลสในเบื้องบรรยากาศนะครับว่าสูงว่าสูงซ้ำใดนะครับช่วงพายุวันไหวได้รับผลกระทบนุ่มเลสก็บ่ได้ถามนะครับว่ากระทบบ่นะครับนะครับ นะครับนะครับมีบรรยากาศนะครับ บรรยากาศนะครับตึกรามบ้านช่องนะครับ ในบรรยากาศตึกนะครับหลังสูงสูงนะครับจังนุ่มเรียนให้เบิ่งกันนะครับ ช่วงแผ่นดินไหวก็จะได้ผลลัพธ์กระทบก็บ่ฮู้นะครับสูงนะครับสูง รู้สึกว่าหลายสิบชั้นนะครับ นะครับความสูงของมัน นะครับเป็นบรรยากาศนะครับ หนุ่มเรียนก็คนก็ยังบ่ทันหลายปานใด ก็ช่วงเช้าๆอยู่นะครับกันช่วงนี้ก็มาเที่ยวก็คงสิบ่หนาแน่นปานใดนะครับก็ช่วงสงกรานต์คนอาจจะหลายก็ได้นะพี่น้องเนาะนี่ก็สิเป็นป้ายของกรมเจ้าท่าเพิ่นมาสร้างไว้นะครับที่หนุ่มเรดได้เบิ่งตอนแรกๆกันนะครับ อันนี้แหละครับอย่าลืมนะครับคันมาเที่ยวหาดจอมเทียนก็มาบริเวณนี้ก็ได้นะครับ คนก็มากันหลากหลายพอสมควรนะครับ นะครับเบิ่งกันนะครับว่าสูงบ่สูงนะครับ อ่าครับ สำหรับคลิปนี้หนุ่มร้อยเอ็ดก็คงจะ สวัสดีตอนนี้เลยนะครับ สวัสดีครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์หนุ่มร้อยเอ็ดเด้อนะครับอ่าสวัสดีครับ